ครับก่อนอื่นก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ ตอนนี้ประมาณบ่ายสองบ่ายสาม บ่ายสามน่าจะได้ ก็วันนี้เกี่ยวข้าวกขแปดห้าครับเป็นข้าวดำ กำลังเตรียมความพร้อมฮะ เพิ่งมาลงครับเมื่อเช้าไปลงอีกเจ้าหนึ่งมาลงสองคัน ก็เลยย้ายคันนี้มาก่อน คันนั้นใกล้เสร็จละเหลือประมาณ อุ้มนึงเดี๋ยวก็น่าจะตามมา โอเคเดี๋ยวมารอลุ้นกันครับว่าเป็นยังไงข้าวก็จะมีเขียวบ้างครับตามที่เขาซ่อมเขาอะไร ก็มีหญ้ามีอะไรมั่งตามระเบียบ ก็เดี๋ยวรอชมครับว่าได้มากได้น้อยอะไรยังไงฮะ มองดูต้นลำหนาใช้ได้ครับ แต่จะอยากเขียวไปหน่อย ครับก็เมฆเริ่มมาครับก็เดินเนียนๆสองคันไม่ต้องรีบมากครับ ไปเนียนๆ ไปเรื่อยๆฮะ ข้าวก็ต้นลำใช้ได้ครับ แต่อย่าเขียวไปหน่อยถ้าใจผมนะอีกสักสองวันสามวันนะ กำลังสวยเลย คันนึงก็อยู่ท้ายครับ มาลงใหม่คันนี้ปล่อยข้าวไปแล้วโผล่ๆก็น่าจะประมาณเกือบเกือบสองตัน โดยประมาณ ก็ปล่อยไปแล้ว เพราะว่าท้ายนู้นรู้สึกว่าจะ น้ำซึมครับ เดี๋ยวอีกสองสามวันก็แปลงข้างๆครับ รอบที่แล้วที่ผมไปออกเครื่องอัดฟางเลยไม่ได้มาถ่ายแปลงข้างๆ ถ่ายแค่แปลงเนี้ย แต่เกี่ยวคันเดียวรอบที่แล้วอ่ะ เดี๋ยวรอบนี้ไม่น่าพลาดครับ ข้าวก็ไหลพอได้ครับ เดี๋ยวพาไปดูบนรถกัน ครับผมก็มาไม่ทันเลยฮะ เข้าไปเอาน้ำบ้านที่น้ำมันที่บ้านมาแป๊บเดียวฮะ เสร็จไปแล้วข้างล่าง คันนี้คันฝั่งซ้ายคันจอนี่โผล่มาแล้วครับ คันคันขวามือนี่ยังไม่โผล่คันไม่ย่ายังไม่โผล่ พวกจุดไฟอะไรแล้วครับ เทครับเทอีกแล้ว โอ้ขึ้นมาก็แก่ดีครับเขียวไม่เยอะเลย สวยนะเนี่ย พอได้นะสี แต่ก็มีเขียวนิดหน่อยครับ สิบเกียนจะได้เปล่า ข้าวมันหญ้าเยอะด้วยฮะ ไม่ได้ฉีดยาคุมครับแปลงนี้ น้ำก็ ไม่ได้ใส่ไว้รอน้ำเป็นอาทิตย์อะ เพราะว่าดำช่วงน้ำไม่มาครับดำช่วงเขาปิดน้ำ ครับก็เสร็จเรียบร้อยใช้เวลาไม่นานข้าวก็ สิบตันน่าจะได้ครับ โดยประมาณ เมื่อกี้เกี่ยวหกหนึ่งมาเขาโทรมาว่า ได้หมื่นพันสี่ร้อยครับวันนี้นี่แปดห้าก็น่าจะได้กว่าแต่เจ้าหกหนึ่งผมไม่ได้อยากถ่ายครับเป็นนาป้าผมเองนี่แหละแต่ นาก็ใกล้เคียงกันครับแต่ มันไม่ได้ข้าวครับ ข้าวไม่มีเลยได้ประมาณห้าเกียนกว่าเอง ก็ถูกใจชอบใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปกองเชียร์ก็ ประมาณนี้ครับวันนี้ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมครับ เดี๋ยวแปลงนู้นก็น่าจะเจอกัน โอเคสำหรับวันนี้สวัสดีครับลาแล้วครับบ๊ายบาย ไปจริงๆครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ